สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ราคากวางตุ้งใบเมื่อวาน สิบสอง บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ สิบสี่ บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับขึ้น สอง บาท ราคากวางตุ้งดอกเมื่อวาน ยี่สิบสี่ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ ยี่สิบหก บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับขึ้น สอง บาท ราคากวางตุ้งไต้หวันเมื่อวาน ยี่สิบสี่ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับลดลง สี่ บาท ราคากะหล่ำดอกเมื่อวาน ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ ยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับขึ้น ห้า บาท ราคากะหล่ำปลีแต่งผลเมื่อวาน ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคากะหล่ำปลีไม่แต่งผลเมื่อวาน สิบสี่ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ สิบสี่ บาทต่อกิโลกรัม ราคากะหล่ำปลีม่วงเมื่อวาน สามสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ สามสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ราคากะหล่ำหัวใจเมื่อวาน ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาคะน้าต้นเมื่อวาน ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาคะน้ายอดเมื่อวาน ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาผักกาดขาวหรือลุยแต่งผลเมื่อวาน สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาผักกาดขาวหรือลุยไม่แต่งผลเมื่อวาน ยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ ยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ราคาผักกาดหอมเมื่อวาน สิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับขึ้น ห้า บาท ราคาผักกาดเขียวปลีเมื่อวาน ยี่สิบสาม บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ ยี่สิบสาม บาทต่อกิโลกรัม ราคาผักบุ้งจีนเมื่อวาน ยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ ยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ราคาผักบุ้งน้ำมัด ยี่สิบห้า กรัม เมื่อวาน หนึ่งร้อยหกสิบ บาทต่อมัด วันนี้ หนึ่งร้อย บาทต่อมัด ราคาปรับลดลงหนึ่งราคาผักบุ้งน้ำมัด ยี่สิบห้า กรัม เมื่อวาน หนึ่งร้อยหกสิบ บาทต่อมัด วันนี้ หนึ่งร้อย บาทต่อมัด ราคาปรับลดลง หกสิบ บาท ราคาผักบุ้งนามัด สิบ กรัม เมื่อวาน แปดสิบ บาทต่อมัด วันนี้ แปดสิบ บาทต่อมัด ราคาผักขึ้นช่ายเมื่อวาน ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาต้นหอมเมื่อวาน สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาผักชีฝรั่งเมื่อวาน ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาผักชีลาวเมื่อวาน ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาผักชีไทยเมื่อวาน สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคารากผักชีเมื่อวาน แปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ เจ็ดสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับลดลง สิบ บาท ราคาใบสะระแหน่เมื่อวาน เจ็ดสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ เจ็ดสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาใบกะเพราเมื่อวาน สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับขึ้น สิบ บาท ราคาใบกุยช่ายเขียวเมื่อวาน แปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ แปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาใบยี่หร่าเมื่อวาน หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาใบแมงลักเมื่อวาน เจ็ดสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ แปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับขึ้น สิบ บาท ราคาใบโหระพาเมื่อวาน เจ็ดสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ แปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับขึ้น สิบ บาท ราคาต้นกระเทียมเมื่อวาน แปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ แปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาผักกาดแก้วเมื่อวานหนึ่งร้อยสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้หนึ่งร้อยบาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับลดลง สิบ บาท ราคาผักกาดหางหงส์เมื่อวานห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาดอกกุยช่ายเมื่อวานแปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ แปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคากุยช่ายขาวเมื่อวานหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาดอกหอมเมื่อวานห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาใบมะกรูดเมื่อวานห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาใบชะพลูเมื่อวานห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาต้นตะไคร้เมื่อวานยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ ยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ราคากระชายซอยเมื่อวานสี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ สี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ราคากระชายหัวเมื่อวานสี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาขาอ่อนเมื่อวานห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาขาแก่เมื่อวานสามสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ สามสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ราคาขิงซอยเมื่อวานสามสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาขิงหัวเมื่อวานห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาขิงอ่อนเมื่อวานห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาพริกขี้หนูสวนหอมเมื่อวานหนึ่งร้อยแปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาพริกกะเหรี่ยงเมื่อวานหนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาพริกจินดาเขียวเมื่อวานสามสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ สามสิบสอง บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับลดลง สาม บาท ราคาพริกจินดาแดงเมื่อวานห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ สามสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับลดลง สิบห้า บาท ราคาพริกซุปเปอร์ฮอตเขียวเมื่อวานสี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ สามสิบสอง บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับลดลง แปด บาท ราคาพริกซุปเปอร์ฮอตแดงเมื่อวานห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ สามสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับลดลง สิบห้า บาท ราคาพริกชี้ฟ้าเขียวเมื่อวานหกสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาพริกชี้ฟ้าแดงเมื่อวานหกสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ ห้าสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับลดลง ห้า บาท ราคาพริกยอดสนเขียวเมื่อวานสี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับลดลง ห้า บาท ราคาพริกยอดสนแดงเมื่อวานสี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ สี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ราคาพริกยำขาวเมื่อวานสี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ สี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ราคาพริกยำเขียวเมื่อวานสี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาพริกยำแดงเมื่อวานหกสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ ห้าสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับลดลง ห้า บาท ราคาพริกหยวกเมื่อวานสี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับขึ้น ห้า บาท ราคาพริกเหลืองเมื่อวานแปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ แปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาพริกไทยอ่อนเมื่อวานหนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาถั่วฝักยาวเมื่อวานห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับลดลง สิบ บาท ราคาถั่วพูเมื่อวานหกสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาถั่วลันเตาเมื่อวานหนึ่งร้อยบาทต่อกิโลกรัมวันนี้หนึ่งร้อยบาทต่อกิโลกรัมราคาลูกน้ำเต้าเมื่อวานยี่สิบบาทต่อกิโลกรัมวันนี้ยี่สิบบาทต่อกิโลกรัมราคาบวบงูเมื่อวานสามสิบสองบาทต่อกิโลกรัมวันนี้สามสิบสองบาทต่อกิโลกรัม ราคาบวบหอมเมื่อวานยี่สิบแปดบาทต่อกิโลกรัมวันนี้ยี่สิบแปดบาทต่อกิโลกรัมราคาบวบเหลี่ยมเมื่อวานยี่สิบหกบาทต่อกิโลกรัมวันนี้ยี่สิบหกบาทต่อกิโลกรัมราคาฟักเขียวอ่อนเมื่อวานสิบห้าบาทต่อกิโลกรัมวันนี้สิบห้าบาทต่อกิโลกรัมราคาฟักเขียวแก่เมื่อวานสิบสี่บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สิบสี่บาทต่อกิโลกรัมราคามะระขี้นกเมื่อวานสามสิบห้าบาทต่อกิโลกรัมวันนี้สามสิบห้าบาทต่อกิโลกรัมราคามะระจีนเมื่อวานสามสิบสองบาทต่อกิโลกรัมวันนี้สามสิบสองบาทต่อกิโลกรัมราคามะละกอดิบเมื่อวานสามสิบหกบาทต่อกิโลกรัมวันนี้สามสิบสี่บาทต่อกิโลกรัมราคาปรับลดลงสองบาทราคามะเขือพวงเด็ดคั่วเมื่อวานหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทต่อกิโลกรัมวันนี้หนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทต่อกิโลกรัมราคามะเขือพวงไม่เด็ดคั่วเมื่อวานหนึ่งร้อยสี่สิบบาทต่อกิโลกรัมวันนี้หนึ่งร้อยสี่สิบบาทต่อกิโลกรัมราคามะเขือม่วงเมื่อวานสามสิบบาทต่อกิโลกรัมวันนี้สามสิบบาทต่อกิโลกรัมราคามะเขือยาวเมื่อวานยี่สิบแปดบาทต่อกิโลกรัมวันนี้ยี่สิบแปดบาทต่อกิโลกรัมราคามะเขือลายเมื่อวานยี่สิบห้าบาทต่อกิโลกรัมวันนี้ยี่สิบห้าบาทต่อกิโลกรัมราคามะเขือลิงเมื่อวานยี่สิบห้าบาทต่อกิโลกรัมวันนี้ยี่สิบห้าบาทต่อกิโลกรัมราคามะเขือสดิ้งเมื่อวานสามสิบบาทต่อกิโลกรัมวันนี้สามสิบบาทต่อกิโลกรัมราคามะเขือไข่เต่าเมื่อวานยี่สิบแปดบาทต่อกิโลกรัมวันนี้สามสิบบาทต่อกิโลกรัมราคาปรับขึ้นสองบาทราคามะเขือเปราะเมื่อวานสิบหกบาทต่อกิโลกรัมวันนี้ยี่สิบสองบาทต่อกิโลกรัมราคาปรับขึ้นหกบาทราคามะเขือเหลืองเมื่อวานสามสิบห้าบาทต่อกิโลกรัมวันนี้สี่สิบบาทต่อกิโลกรัมราคาปรับขึ้นห้าบาทราคาแตงกวาเบอร์กลางเมื่อวานยี่สิบบาทต่อกิโลกรัมวันนี้สามสิบห้าบาทต่อกิโลกรัมราคาปรับขึ้นสิบห้าบาทราคาแตงกวาอ่อนเมื่อวานสามสิบบาทต่อกิโลกรัมวันนี้สามสิบห้าบาทต่อกิโลกรัมราคาปรับขึ้นห้าบาทราคาแตงร้านเมื่อวานยี่สิบหกบาทต่อกิโลกรัมราคาแตงร้านเมื่อวานยี่สิบหกบาทต่อกิโลกรัมวันนี้ยี่สิบหกบาทต่อกิโลกรัมราคาแตงไทยอ่อนเมื่อวานยี่สิบบาทต่อกิโลกรัมวันนี้ยี่สิบบาทต่อกิโลกรัมราคาแตงโมอ่อนเมื่อวานยี่สิบบาทต่อกิโลกรัมวันนี้ยี่สิบบาทต่อกิโลกรัมราคาพริกหวานเขียวเมื่อวานหนึ่งร้อยห้าสิบบาทต่อกิโลกรัมวันนี้หนึ่งร้อยสามสิบบาทต่อกิโลกรัมราคาปรับลดลงยี่สิบบาทราคาพริกหวานแดงเมื่อวานสองร้อยบาทต่อกิโลกรัมวันนี้หนึ่งร้อยสามสิบบาทต่อกิโลกรัมราคาปรับลดลงเจ็ดสิบบาทราคาพริกหวานเหลืองเมื่อวานสองร้อยบาทต่อกิโลกรัมวันนี้หนึ่งร้อยแปดสิบบาทต่อกิโลกรัมราคาปรับลดลงยี่สิบบาท ราคาฟักทองคางคกเบอร์เล็กเมื่อวานสิบห้าบาทต่อกิโลกรัมวันนี้สิบห้าบาทต่อกิโลกรัมราคาฟักทองคางคกเบอร์กลางเมื่อวานยี่สิบสองบาทต่อกิโลกรัมวันนี้ยี่สิบสองบาทต่อกิโลกรัมราคาฟักทองคางคกเบอร์ใหญ่เมื่อวานยี่สิบหกบาทต่อกิโลกรัมวันนี้ยี่สิบหกบาทต่อกิโลกรัมราคามะเขือเทศท้อเขียวเมื่อวานยี่สิบหกบาทต่อกิโลกรัมวันนี้ยี่สิบหกบาทต่อกิโลกรัมราคามะเขือเทศท้อแดงปนเขียวเมื่อวานสามสิบห้าบาทต่อกิโลกรัมวันนี้สามสิบห้าบาทต่อกิโลกรัมราคามะเขือเทศท้อแดงปนเขียวเมื่อวานยี่สิบแปดบาทต่อกิโลกรัมวันนี้ยี่สิบแปดบาทต่อกิโลกรัมราคามะเขือเทศราชินีเมื่อวานสามสิบบาทต่อกิโลกรัมวันนี้หกสิบบาทต่อกิโลกรัมราคาปรับขึ้นสามสิบบาทราคามะเขือเทศสีดาเมื่อวานห้าสิบบาทต่อกิโลกรัมวันนี้ห้าสิบบาทต่อกิโลกรัม ราคามะเขือเทศเนื้อเมื่อวานแปดสิบบาทต่อกิโลกรัมวันนี้แปดสิบบาทต่อกิโลกรัมราคาข้าวโพดฝักอ่อนเมื่อวานหกสิบบาทต่อกิโลกรัมวันนี้หกสิบบาทต่อกิโลกรัมราคาผักกระเฉดมัดสิบกรัมเมื่อวานหนึ่งร้อยห้าสิบบาทต่อมัดวันนี้หนึ่งร้อยห้าสิบบาทต่อมัดราคาผักปลังเมื่อวานสามสิบบาทต่อกรัมวันนี้สามสิบบาทต่อกรัมราคาดอกสลิดเมื่อวานสองร้อยบาทต่อกิโลกรัมวันนี้สองร้อยบาทต่อกิโลกรัมราคาผักหวานบ้านเมื่อวานสองร้อยยี่สิบบาทต่อกิโลกรัมวันนี้สองร้อยบาทต่อกิโลกรัมราคาปรับลดลงยี่สิบบาทราคาผักหวานป่าเมื่อวานสองร้อยยี่สิบบาทต่อกิโลกรัมวันนี้สองร้อยบาทต่อกิโลกรัมราคาปรับลดลงยี่สิบบาทราคาหัวปลีเมื่อวานสิบห้าบาทต่อกิโลกรัมวันนี้สิบห้าบาทต่อกิโลกรัมราคาใบบัวบกเมื่อวานสามสิบห้าบาทต่อกรัมวันนี้สามสิบห้าบาทต่อกรัมราคาสายบัวลอกเมื่อวานสามสิบบาทต่อกิโลกรัมวันนี้สามสิบบาทต่อกิโลกรัมราคาหน่อไม้ฝรั่งเกรด เอ เมื่อวานสองร้อยสี่สิบบาทต่อกิโลกรัมวันนี้สองร้อยสี่สิบบาทต่อกิโลกรัมราคาหน่อไม้ฝรั่งเกรด บี เมื่อวานสองร้อยบาทต่อกิโลกรัมวันนี้สองร้อยบาทต่อกิโลกรัมราคาหน่อไม้ฝรั่งเกรด ซี เมื่อวานหนึ่งร้อยสี่สิบบาทต่อกิโลกรัมวันนี้หนึ่งร้อยสี่สิบบาทต่อกิโลกรัมราคาหัวไชเท้าเมื่อวานสิบห้าบาทต่อกิโลกรัมวันนี้สิบห้าบาทต่อกิโลกรัมราคาหอมแดงไม่ตัดจุกเมื่อวานเจ็ดสิบบาทต่อกิโลกรัมวันนี้เจ็ดสิบบาทต่อกิโลกรัมราคากระเทียมไทยเบอร์เล็กเมื่อวานสองร้อยบาทต่อกิโลกรัมวันนี้หนึ่งร้อยเก้าสิบบาทต่อกิโลกรัมราคาปรับลดลงสิบบาทราคากระเทียมไทยเบอร์กลางเมื่อวานสองร้อยบาทต่อกิโลกรัมวันนี้สองร้อยบาทต่อกิโลกรัมราคากระเทียมไทยเบอร์ใหญ่เมื่อวานสองร้อยสิบบาทต่อกิโลกรัมวันนี้สองร้อยบาทต่อกิโลกรัมราคาปรับลดลงสิบบาทราคาแครอทไทยเมื่อวานยี่สิบบาทต่อกิโลกรัมวันนี้ยี่สิบบาทต่อกิโลกรัมราคาหอมหัวใหญ่ไทยเมื่อวานห้าสิบบาทต่อกิโลกรัมวันนี้ห้าสิบบาทต่อกิโลกรัมราคามะนาวเบอร์เล็กเมื่อวาน หนึ่งพันสองร้อย บาทต่อหกร้อยลูก วันนี้ หนึ่งพันสองร้อย บาทต่อหกร้อยลูกราคามะนาวเบอร์กลางเมื่อวาน หนึ่งพันสี่ร้อย บาทต่อห้าร้อยลูกวันนี้ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทต่อห้าร้อยลูกราคามะนาวเบอร์ใหญ่เมื่อวาน หนึ่งพันห้าร้อย บาทต่อสี่ร้อยลูกวันนี้ หนึ่งพันหกร้อย บาทต่อสี่ร้อยลูกราคาปรับขึ้นหนึ่งร้อยบาท ราคาลูกมะกรูดเบอร์เล็กเมื่อวานสองร้อยบาทต่อห้ากิโลกรัมวันนี้สองร้อยบาทต่อห้ากิโลกรัมราคาลูกมะกรูดเบอร์กลางเมื่อวานสองร้อยหกสิบบาทต่อห้ากิโลกรัมวันนี้สองร้อยหกสิบบาทต่อห้ากิโลกรัมราคาลูกมะกรูดเบอร์ใหญ่เมื่อวานสามร้อยบาทต่อห้ากิโลกรัมวันนี้สามร้อยบาทต่อห้ากิโลกรัมราคาเห็ดกระด้างเมื่อวานสองร้อยบาทต่อกิโลกรัมวันนี้สองร้อยบาทต่อกิโลกรัมราคาเห็ดขอนขาวเมื่อวานสองร้อยบาทต่อกิโลกรัมวันนี้สองร้อยบาทต่อกิโลกรัมราคาเห็ดนางฟ้าเมื่อวานเจ็ดสิบบาทต่อกิโลกรัมวันนี้หกสิบบาทต่อกิโลกรัมราคาปรับลดลงสิบบาทราคาเห็ดนางฟ้าภูฐานเมื่อวานหนึ่งร้อยหกสิบบาทต่อกิโลกรัมวันนี้หนึ่งร้อยหกสิบบาทต่อกิโลกรัมราคาเห็ดฟางเบอร์เล็กเมื่อวานหนึ่งร้อยยี่สิบบาทต่อกิโลกรัมวันนี้หนึ่งร้อยยี่สิบบาทต่อกิโลกรัมราคาเห็ดฟางเบอร์กลางเมื่อวานหนึ่งร้อยสามสิบบาทต่อกิโลกรัมวันนี้หนึ่งร้อยสามสิบบาทต่อกิโลกรัมราคาเห็ดฟางเบอร์ใหญ่เมื่อวานหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทต่อกิโลกรัมวันนี้หนึ่งร้อยสี่สิบบาทต่อกิโลกรัมราคาปรับลดลงสามสิบบาท ราคากระเจี๊ยบเขียวเมื่อวานสามสิบบาทต่อกิโลกรัมวันนี้สามสิบบาทต่อกิโลกรัมราคาผักชะอมเมื่อวานสามสิบบาทต่อกรัมวันนี้สามสิบบาทต่อกรัมราคาแรดิสเมื่อวานเก้าสิบบาทต่อกิโลกรัมวันนี้เก้าสิบบาทต่อกิโลกรัมราคาข้าวโพดข้าวเหนียวเบอร์เล็กเมื่อวานสิบสี่บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สิบสี่บาทต่อกิโลกรัมราคาข้าวโพดข้าวเหนียวเบอร์กลางเมื่อวานสิบเจ็ดบาทต่อกิโลกรัมวันนี้สิบเจ็ดบาทต่อกิโลกรัมราคาข้าวโพดข้าวเหนียวเบอร์ใหญ่เมื่อวานยี่สิบบาทต่อกิโลกรัมวันนี้ยี่สิบบาทต่อกิโลกรัมราคาข้าวโพดหวานเบอร์เล็กเมื่อวานเก้าบาทต่อกิโลกรัมวันนี้เก้าบาทต่อกิโลกรัมราคาข้าวโพดหวานเบอร์กลางเมื่อวานสิบเอ็ดบาทต่อกิโลกรัมวันนี้สิบเอ็ดบาทต่อกิโลกรัมราคาข้าวโพดหวานเบอร์ใหญ่เมื่อวานสิบสามบาทต่อกิโลกรัมวันนี้สิบสามบาทต่อกิโลกรัมราคามะรุมปอกเปลือกเมื่อวานห้าสิบบาทต่อกิโลกรัมวันนี้ห้าสิบบาทต่อกิโลกรัมราคามะรุมไม่ปอกเปลือกเมื่อวานสามสิบบาทต่อกิโลกรัมวันนี้สามสิบบาทต่อกิโลกรัมราคากล้วยน้ำว้าเบอร์เล็กเมื่อวานสิบห้าบาทต่อหวีวันนี้สิบสองบาทต่อหวีราคาปรับลดลงสามบาทราคากล้วยน้ำว้าเบอร์กลางเมื่อวานยี่สิบห้าบาทต่อหวีวันนี้ยี่สิบห้าบาทต่อหวีราคากล้วยน้ำว้าเบอร์ใหญ่เมื่อวานสามสิบห้าบาทต่อหวีวันนี้สามสิบบาทต่อหวีราคาปรับลดลงห้าบาทราคากล้วยหอมดิบเบอร์เล็กเมื่อวานสามร้อยยี่สิบบาทต่อเข่งเข่งละเจ็ดหวีวันนี้สามร้อยยี่สิบบาทต่อเข่งเข่งละเจ็ดหวีราคากล้วยหอมดิบเบอร์กลางเมื่อวานสามร้อยห้าสิบบาทต่อเข่งเข่งละเจ็ดหวีวันนี้สามร้อยห้าสิบบาทต่อเข่งเข่งละเจ็ดหวีราคากล้วยหอมดิบเบอร์ใหญ่เมื่อวานห้าร้อยห้าสิบบาทต่อเข่งเข่งละเจ็ดหวีวันนี้ห้าร้อยห้าสิบบาทต่อเข่งเข่งละเจ็ดหวีราคากล้วยหอมสุกเบอร์เล็กเมื่อวานสองร้อยห้าสิบบาทต่อเข่งเข่งละเจ็ดหวีวันนี้สองร้อยห้าสิบบาทต่อเข่งเข่งละเจ็ดหวีราคากล้วยหอมสุกเบอร์กลางเมื่อวานสองร้อยเจ็ดสิบบาทต่อเข่งเข่งละเจ็ดหวีวันนี้สองร้อยเจ็ดสิบบาทต่อเข่งเข่งละเจ็ดหวี ราคากล้วยหอมสุกเบอร์ใหญ่เมื่อวานสามร้อยห้าสิบ บาทต่อเข่งเข่งละเจ็ดหวี วันนี้ สามร้อยห้าสิบ บาทต่อเข่งเข่งละเจ็ดหวี จบการรายงานสรุปราคาผักจากตลาดกลางสินค้าเกษตร ขอขอบคุณข้อมูลมาณที่นี้ด้วยนะครับ ท่านใดเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์โปรดช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ